สวัสดีครับผมพันตำรวจโทพิสิทธิ์โปรยรุ่งโรจน์รองผู้กำกับการงานที่สอง กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจร ก็ได้รับแจ้ง คนบ้าอาละวาด
เจ๊คนนี้เป็นแม่ค้าใหม่เพิ่งมาขายที่นี่เป็นวันแรกเลย
จ๋า
หนูอะนะเพิ่งเซ็งร้านต่อจากเขามาใหม่อ่ะต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกไหม
โอ๊ยไม่ต้องแล้วล่ะจ้ะมีฝาโอ่งไหมล่ะ
ฝาโอ่งเหรอเอามาทำอะไรอ่ะพี่
อืม
เออนั่นสิเอาฝาโอ่งมาทำไมเป็นเคล็ดมั้ง
อ้าวที่เนี่ยจะพิมพ์แรง
เฮ้ยมันมีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฝาโอ่งวะ
เอาเท้าเท้าใครเท้ามาจากไหนอะไรนี่
นี่ไงล่ะอย่างนี้ไงฝาโอ่งนี่ไงถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ถีบอย่างนี้แหละ
อ๋อเจ๊แกเป็นคนบ้าครับบ้าแบบชอบถีบหน้าคนมาถีบเป็นประจำจนแม่ค้าแถวนั้นเขารู้กันทั่วแล้ว
ธรรมดา
พี่แล้วพี่ยอมมาได้ไงอ่ะให้มันถีบได้ไงวะ
ก็มันบ้า
ฉันไม่ยอมหรอกฉันจะไปแจ้งความกับตำรวจ
เออก็ไปสิ
ก็ต้องแจ้งสิแบบนี้ยอมได้ไงแล้วแกก็ไปแจ้งจริงๆครับ โอ้โหกว่าจะจับได้ก็โดนกันไปคนละดอกสองดอกแล้วคุณตำรวจก็จับแกไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา เฮ้อเหนื่อยหิวแล้วระหว่างทางคุณตำรวจก็แวะกินข้าวซะหน่อย พออิ่มแล้วก็จะกลับกะว่าไปแวะบอกพวกแม่ค้าเขาซะหน่อยว่าต่อไปนี้สงบสุขแล้วนะไม่ต้องกลัวส่งคนบ้าไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแวะไปบอกแม่ค้าที่ตลาดเขาหน่อยดีกว่าว่าเย็นนั่นมันคงไม่มากวนแล้วล่ะเพราะเราไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะไปครับผม
เจ็บหรือยังเจ็บสิ
น้องเรียบร้อยแล้วนะครับพี่พาไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
เหรอคะอุ้ยดีจังเลยค่ะ
ครับ
ว้ายพี่อีกแล้วอะ
เอาตายกลับมาได้ไงเนี่ยเอาถีบใหญ่แล้วเร็วเป็นผีเลยหายตัวมาหรือไงเนี่ย
เฮ้ย
บอกแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม
เฮ้ยจับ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 เออจับจับจับมันมาไงไม่รู้ไม่รู้จริงๆถามเจ๊บ้าแกเองยังไม่รู้เลยว่าแต่เจ๊ใช้เท้าเก่งจังสนใจเล่นหนังจีนไหมเนี่ย
บ้าเดินมาดีๆก็ถีบเลยเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็ขับรถกลับมามาบอกผู้เสียหายบอกเนี่ยเอาคนบ้าไปส่งมาแล้วเรียบร้อยอยู่ศรีธัญญาแล้ว ปรากฏว่าลงรถไปเนี่ย ผู้หญิงคนบ้าที่เราไปส่งเนี่ยกลับมาที่เดิมมาถูกด้วยมันก็งงมาเร็วกว่าเราอีกเครื่องบินก็ไม่มีนั่นน่ะ
ไม่รู้แกมายังไง
ใช่ แสบจริงๆ
ขอขอบคุณพันตำรวจโทพิสิทธิ์โรยรุ่งโรจน์รองผู้กำกับการงานที่สองกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจรเจ้าของเรื่องคนบ้าถีบฝาโอ่ง